สวัสดีจ้า พี่น้อง พามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาจ้ะ ใกล้มันเข้านาเฮ็ดนาแล้วเนาะจ้ะ ฝนมาก็ได้ไถแล้วจ้ะ พามาเบิ่งจ้ะ เป็นแต่สิได้เฮ็ดนาบ่จ้ะปีนี้ นาก็สุดพุ้นละจ้ะ เป็นแต่สิได้เฮ็ดนาบ่ อันนี้ก็ถมเป็นถนนเนาะจ้ะ เป็นคันนาใหญ่ พามาเบิ่งจ้ะ พามาเบิ่งว่าความแห้งแล้งจ้ะพี่น้อง ความแห้งแล้ง ฝนมาน้ำก็บ่ขังดอกจ้ะ ทางนี้ก็ขุดมาเฮ็ดคันนาใหญ่เนาะจ้ะ เอาดินจากนามาถมเป็นคันนาจ้ะ ไปจ้ะ พามาเบิ่งเนาะจ้ะ ทางนี้ก็แม่นเนาะจ้ะ นี่ เป็นแต่สิได้เฮ็ดนาบ่พี่น้อง คือแล้งคักแท้ปีนี้ พามาเลาะชมบรรยากาศทุ่งนายามแลงเนาะจ้ะ พู้นสุดพุ้นละจ้ะ หม่องถมไว้พุ้นละจ้ะ ถมท้ายนาไว้เฮ็ดเถียงนาเนาะจ้ะ ไปจ้า ไปเบิ่งนาข้างเคียงเพิ่นก็เผาเนาะจ้ะ ถ้าบ่เผาก็ไถบ่ได้เพิ่นว่า จ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ที่เข้ามารับชม พามาชมบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนายามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง